กระหังหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากระหาง เป็นผีตามความเชื่อของคนไทย เป็นผีผู้ชายคู่กับผีกระสือ ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่าผู้ที่เป็นผีกระหังนั้น จะเป็นผู้ที่เล่นมนต์ไสยศาสตร์ เมื่ออาคมแก่งกล้าจะไม่สามารถควบคุมได้ก็จะเข้าตัวเอง กลายเป็นผีกระหังไปในที่สุด ในตอนกลางวันก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่ในเวลากลางคืนนั้น จะใช้กระด้งฟัดข้าวติดกับแขนแทนปีก และใช้สากตำข้าวหรือสากกระเบือผูกติดกับขาแทนหาง ออกหากินของโสโครก ของเน่าหรือเนื้อสัตว์ เช่นเดียวกับผีกระสือและผีโพงจบไปแล้วทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย